เรามาไขข้อสงสัยระหว่างที่คุณใช้เครื่อง Lumispa iO กับแอปพลิเคชัน Vera กันค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเมื่อเราทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์กับแอปพลิเคชัน Vera แล้ว เราพบว่าชื่อของตัวอุปกรณ์นั้นจะเป็น Lumispa iO ขีดตัวเลขต่างๆที่เป็นหมายเลขเครื่อง ถ้าเราจำเลขเครื่องนี้ไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อของ Lumispa แต่ละเครื่องนี้ได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ค่ะ คุณสามารถเข้าไป Setting การเปลี่ยนแปลงชื่อของอุปกรณ์ของคุณนะคะ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Vera ได้ในเมนูรายละเอียดของอุปกรณ์ค่ะ และหลายท่านนะคะก็อาจจะสงสัยว่าถ้าเรามีเครื่อง Lumispa iO หลายๆเครื่อง เราจะสามารถเชื่อมต่อกับตัวรหัสสมาชิกนะคะ หรือว่า User ของแอปพลิเคชัน Vera ใน 1 แอปพลิเคชันนี้สามารถเชื่อมต่อตัว Lumispa ได้หลายๆเครื่องหรือเปล่านะคะคำตอบคือคุณสามารถเชื่อมต่อตัว Lumispa iO กับรหัส TH ของคุณหรือตัว Login แอปพลิเคชัน Vera ของคุณได้หลายเครื่องเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเมื่อตัว Lumispa iO ทำการเชื่อมต่อกับรหัส TH ไหนแล้ว เขาจะเป็นเจ้าของเครื่องนั้นไปเลยค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเมื่อเราทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ Lumispa iO กับแอปพลิเคชัน Vera แล้วเราจะดูได้อย่างไร ว่าทำการเชื่อมต่อได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้ทุกท่านสังเกตที่วงกลมและมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ วงกลมสีเขียวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์กับแอปพลิเคชันได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์นะคะ ตัววงกลมนี้จะขึ้นเป็นกากบาทวงกลมสีแดงค่ะ และในระหว่างที่คุณกำลังเพลิดเพลินไปกับการทำความสะอาดผิวหน้าในแบบฉบับของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีการตั้งค่าการทำความสะอาดผิวหน้าในแบบฉบับของตัวเอง คุณจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ ในระหว่างที่ทำทรีทเมนต์ว่าณเวลาไหนเราจะต้องทรีทเมนต์ที่จุดไหนนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณดูผ่านแอปพลิเคชัน Vera นะคะ บนหน้าจอตัวโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นตัวบอกนะคะว่าณเวลานี้คุณจะต้องทำทรีทเมนต์บริเวณไหนที่คุณตั้งค่าเอาไว้ค่ะ รวมไปถึงระยะเวลาที่เหลืออยู่ในระหว่างการทำทรีทเมนต์ค่ะ ก็จะสามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชัน Vera ของเรานั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากวันไหนคุณต้องการทำความสะอาดผิวหน้าของคุณนะคะ แต่ไม่สะดวกที่จะเปิดแอปพลิเคชัน Vera และคุณจดจำได้นะคะว่าคุณมีการตั้งค่าบริเวณไหนเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในการทำทรีทเมนต์นะคะ คุณสามารถดูผ่านอุปกรณ์ Lumispa iO ก็ได้นะคะ ซึ่งด้านหลังของเครื่องอุปกรณ์ Lumispa iO นั้นจะมีดวงไฟนะคะ ที่เป็นตัวแสดงอยู่ที่ด้านหลังของเครื่องนะคะ แต่ดวงไฟนี้จะบอกเพียงแค่ระยะเวลานะคะ ในการทำทรีทเมนต์และการเปลี่ยนจุดต่างๆ ในการทำทรีทเมนต์นะคะ คุณจะไม่สามารถดูได้ค่ะว่าบริเวณนั้นๆนะคะ หรือช่วงเวลานั้นๆ คือการทำทรีทเมนต์ที่บริเวณไหนของใบหน้าของคุณค่ะ และสำหรับรูปแบบนะคะในการทำทรีทเมนต์ผิวหน้าในแอปพลิเคชัน Vera ของคุณนะคะ นูสกินได้ทำการคัดสรรล่วงหน้ามาให้กับคุณแล้วถึง 3 แบบนะคะ นั่นคือการทำความสะอาดผิวแบบปกติ คือการใช้ระยะเวลาในการทำทรีทเมนต์ทั้งหมด 2 นาที หรือจะเลือกเป็นการดูแลผิวใต้ดวงตานะคะ ซึ่งใช้กับตัวหัว essence ก็ได้นะคะ หรือว่าการทำความสะอาดผิวหน้าแบบด่วนในระยะเวลา 1 นาทีค่ะ เหนือไปกว่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะดีไซน์รูปแบบการทำความสะอาดผิวในแบบเฉพาะบุคคล หรือแบบเฉพาะคุณมากยิ่งขึ้น ในแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถให้คุณบันทึกรูปแบบของการทำความสะอาดได้ทั้งหมด 4 รูปแบบเลยค่ะ โดยแบ่งเป็นแบบมาตรฐาน 1 แบบนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะติดมากับตัวแอปพลิเคชัน Vera ให้กับคุณอยู่แล้วนะคะ และอีก 3 รูปแบบที่เป็นแบบเฉพาะบุคคลของคุณนะคะ ซึ่งคุณสามารถสร้างรูปแบบของการทำความสะอาดได้อย่างไม่จำกัดเลยนะคะ แล้วก็นำรูปแบบต่างๆนั้นมาแทนที่ 3 รูปแบบก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ